ว้าว เท่สุดๆ กระจังหน้าแบบใหม่ด้วย จะซิ่งก็ได้ บรรทุกก็ดี มาพร้อมกุญแจรีโมท ฝากระโปรงเปิดง่ายมาพร้อมโช้คค้ำ ว้าว ง่ายดีแฮะ ใช้งานง่ายมาก หน้าจอเป็นภาษาไทยแล้วด้วย โอ้ ได้หน้าจอภาษาไทยพร้อมหน้าจอ 8 นิ้ว ว้าว รองรับ Apple CarPlay ด้วย ใช้งานสะดวกน่าดู ครบครัน คุ้มค่า ต้อง XL Street